สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคนที่ถามกันเข้ามานะคะว่าเอ๊ะเรียนออนไลน์เนี่ยจะมีปิดเทอมหรือเปล่า มีปิดเทอมค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาบอกเรื่องการปิดเทอมดีใจไหมคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์เราจะไม่มีการเรียนแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปจะเป็นการเก็บงานของนักเรียนทุกคนเลย ใครยังไม่ได้ทำงานใด หน้าไหนทำให้เสร็จทำให้ครบนะคะ สำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ ต่อไปจะไม่มีการบ้านแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนไปเคลียร์งานของตัวเองในแบบฝึกหัด และในสมุดทั้งหมดที่คุณครูสั่งนะคะ และในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการเก็บคะแนนทั้งสัปดาห์สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับนักเรียนที่เรียนบ้างไม่ได้เรียนบ้าง ให้นักเรียนตามงานให้ครบ ค่อยๆทยอยส่งเอาให้ครบทุกงานนะคะ หลังจากเก็บคะแนนเสร็จในสัปดาห์หน้า คุณครูจะมาสรุปคะแนนให้นักเรียนฟังค่ะ ถ้าใครอยากได้คะแนนเพิ่ม คุณครูก็มีงานเสริมให้นักเรียนทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มาบอกเกี่ยวกับการปิดเทอมและการทำงานในวิชาคณิตศาสตร์ สัปดาห์หน้าเจอกันกับการเก็บคะแนนนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับวิชาของคณิตศาสตร์ สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาถามคุณครูได้ตลอดนะคะ ตอบช้าบ้างเร็วบ้าง แต่ตอบทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูมาบอกเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ